กายกรรมังวาจากรรมังปะทากินังปะทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทากินาปะทากินานิกตวานรพันตเต ปะทากิเนโชคดีตลอด ปลอดภัยตลอด สมหวังตลอด เจ้าพ่อหลักเมืองคุ้มครอง
เชียงราย ไปอยู่เชียงรายเนี่ยไปไม่ใช่ไปอยู่ในที่ธรรมดานะอยู่ในเจดีย์เลย
อยู่ที่วัดพระแก้ว
อ่าวัดพระแก้วเจดีย์
ที่มีเจดีย์ข้างๆหอนะ
ใช่ใช่ใช่ วัดพระแก้ว เขาเรียกว่าป่าเฮีย
หอบ้านป่าเฮีย
วัดป่าเฮียแล้วเสร็จแล้วก็ฟ้าผ่าออกมา พอฟ้าผ่าลงมาก็เจอพระแก้วกระเทาะมาเป็นพระแก้วเสร็จแล้วก็จะเชิญมาเชียงใหม่ ส่งช้างมา ช้างตะเลิดเปิดเปิงไปอยู่เชียงรายไม่ยอมกลับมา
ไม่ยอมกลับ
เออไม่ยอมกลับเออไปอยู่เชียงรายไปอยู่ลำปางอยู่พักใหญ่เลยแล้วก็กลับไปอยู่เชียงใหม่ พอกลับอยู่เชียงใหม่พระชัยเชษฐาธิราชมาครองเมืองเชียงใหม่พอได้ข่าวว่าที่เวียงหลวงพ่อบางเวียงจันทร์ขาดกษัตริย์ ท่านเป็นกษัตริย์ทางลาวอ่ะท่านมาครองเชียงใหม่ท่านก็เอาพระแก้วไปด้วย ไปอยู่หลวงพ่อบางอยู่ไม่กี่ปีแล้วเสร็จแล้วก็ย้ายไปอยู่เวียงจันทร์ ไปอยู่เวียงจันทร์เป็นร้อยกว่าปี แล้วจึงพอรัชกาลที่หนึ่งในสมัยนั้นก็กรุงธนบุรีก็เชิญพระแก้วกลับมาอยู่กรุงธนบุรี อยู่กรุงธนบุรีอยู่หกปีแล้วก็ย้ายมาอยู่กรุงเทพ
อ๋อขยับขึ้นไปอีกนะคะ ตรงนี้มีแตนค่ะ
อ่ามี
อ่า
ทุกคนจะไม่ปลอดภัยนะคะเขาบอกว่าให้ขยับขึ้นไปด้านนู้นอีกค่ะด้าน
มีลังแตน
อ่า
นี้มีแตนค่ะ
มีแต่มีแต่
อ่า ตรงนี้แหละตรงนี้แหละไม่เป็นไร เออตรงนี้ตรงนี้เออ
เดี๋ยวไปรบกวนเขาเขา ข้างในไหม
เอาแค่นี้แหละฮะ
ข้างในไหมเดี๋ยว
เออเรามายืนตรงนี้ก็ได้อะพี่พี่ลงยืนตรงนี้ เราก็กลัวแต่ต่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอายายก่อนนะคะ นี่เป็นเป็นเป็นองค์ยืนใช่ไหม
แค่แค่นี้อันนี้คงยืนฮะ อ่ายืนเดินนั่งนอนในสี่อิริยาบถเหมือนกันแต่พระพระยืนเนี่ยเหลือแต่พระบาท เพราะว่าท่านโซทรุดลงมานะครับ เหลือแต่พระบาทแต่ว่าเราก็ตามรอยบาทพุทธเจ้าไป นั้นเราเราก็กราบที่ประดิษฐานพระแก้วก่อน นะครับ เอากล่าวคำบูชา ฉะนั้นพระแก้วมรกตยังไม่ใช่อยู่ที่ใดที่หนึ่ง เคยอยู่ณที่ต่างๆถ้าตามตำนานพระแก้วเนี่ยมาจากเมืองปาตลีบุตรโน่น จากปาตลีบุตรอินเดียไปสู่ลังกาจากลังกามาสู่เมืองไทย นะ อาจารย์ธรรมธาตุพาณิชย์น้องท่านพุทธทาสบอกว่าเคยอยู่ที่ ภูมิเลียงชัยยามาก่อน จากภูมิเลียงชัยยาไปอยู่เขมร จากเขมรมาอยู่อยุธยาจากอยุธยามาอยู่กำแพงเพชร จากกำแพงเพชรไปอยู่เชียงราย ไปอยู่เชียงรายนานเลยอยู่ในเจดีย์ฟ้าผ่าเจดีย์ออกมาจากเชียงราย จะมาอยู่เชียงใหม่ช้างเตลิดไปลำปางไปอยู่ลำปางประมาณหลายสิบปีแล้วจากนั้นก็ย้ายมาอยู่เชียงใหม่อยู่เชียงใหม่อยู่วัดเจดีย์หลวง เอออยู่ในซุ้มเจดีย์หลวงอยู่วัดเชียงใหม่แล้วเจ้าชัยเชษฐาก็อัญเชิญไป หลวงพระบางอยู่หลวงพระบางอยู่ระยะหนึ่งก็ไปอยู่เวียงจันทร์เวียงเป็นร้อยกว่าปีเลยรัชกาลพระเจ้ากรุงธนบุรีไปทำศึกเวียงจันทร์ชนะ รัชกาลที่หนึ่งก็อัญเชิญมาอยู่กรุงธนบุรี อยู่กรุงธนบุรีหกปีกรุงธนบุรีแตก กลับมาอยู่กรุงเทพแต่ก่อนมาอยู่กรุงเทพเนี่ยมาพักอยู่ที่วัดโพก่อน ระยะหนึ่งสั้นๆ ปรากฏใน ในประวัติวัดโพว่า ตอนนั้นอุโบสถวัดพระแก้วยังไม่เสร็จ มาชะลออยู่ก่อนระยะหนึ่งแล้วก็มาอยู่ วัดพระแก้วจนทุกวันนี้ ฉะนั้นเนี่ยชื่อกรุงเทพเราเนี่ยก็คือชื่อพระแก้วมรกตเองกรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุธยามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีเมือง บุรีลมอุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานวตารสถิตสักกะทัตยวิษณุกรรมประสิทธิ์เป็นที่อยู่ของพระแก้วมรกต โดยพระอินทร์เป็นผู้สรรสร้างมานะ แล้วเราก็อยู่ในแวดวงของพระแก้วพระแก้วอยู่ที่ไหนพุทธศาสนาเจริญที่นั่น ตอนนี้เราก็ตามรอย ช้างล้อม ก็ตามรอยพระแก้วด้วย จะให้ดีวันนี้ก็ไปนอนเชียงราย อ่าพอนอนเชียงรายก็มากลับมาลำปาง กลับมาลำปางก็มาเชียงใหม่ ไปหลวงพระบางเวียงจันทร์แล้วจากออกนั้นจากหลวงพระบางเวียงจันทร์เสร็จปุ๊บ ก็ไปกรุงไปกรุงธนบุรีแล้วก็มากรุงเทพ พออย่างนี้แล้วก็ยังไม่ต้องกลับกันนะ นะอ้าวเรากล่าวไหว้พระแก้วกัน ที่ตั้งพระแก้วเทวดาก็ยังรักษาอยู่ หันธรรมยังพุทธสะภควโตปุปภาคณมการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ โยโทโส โมหจิตเตนะ พุทธัสมิง ปาปะกโต ขมัทเมพันเต โยโทโส โมหจิตเตนะ ธัมมัสมิง ปาปะกโต ขมัทเมพันเต โยโทโส โมหจิตเตนะ สังฆสมิง ปาปะกโต ขมัทเมพันเต ข้าแต่สมเด็จพระสัมมา
ข้าแต่พระสัมมา
สัมพุทธเจ้า
สัมมา
พระธรรมเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระอริยสงฆ์เจ้า
พระอริยสงฆ์เจ้า
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาจเคยประมาทพลาดพลั้ง
อาจเคยประมาทพลาดพลั้ง
คุณพระศรีรัตนตรัย
คุณพระศรีรัตนตรัย
ด้วยกายกรรม
ด้วยกายกรรม
ด้วยวจีกรรม
ด้วยวจีกรรม
ด้วยมโนกรรม
ด้วยมโนกรรม
ขอคุณพระรัตนตรัย
ขอคุณพระรัตนตรัย
โปรดอดโทษ
โปรดอดโทษ
ล่วงเกินอันนั้น ล่วงเกินอันนั้น
ล่วงเกินอันนั้น
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอกราบไหว้บูชา
ขอกราบไหว้บูชา
พระพุทธมณี
พระพุทธมณี
มหารัตนะ
มหารัตนะ
ปฏิมากร
ปฏิมากร
ที่อยู่ในพระสถูปนี้
ที่อยู่ในพระสถูปนี้
จงโปรดคุ้มครองรักษา
โปรดคุ้มครองรักษา
ป้องกัน
ป้องกัน
ภัยพิบัติ
ภัยพิบัติ
อุปัทวันตราย
อุปทาน
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ปราศจากทุกข์
ปราศจาก
ปราศจากโศก
ปราศจากโศก
ปราศจากโรค
ปราศจากโรค
ปราศจากภัย
ปราศจากภัย
ปราศจากอุปสรรค
ปราศจากอุปสรรค
อันตรายทั้งปวง
อันตรายทั้งปวง
ด้วยเถิดอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัม โทวิชชาจรณสัมปันโนสุขโต กวิทูอนุตตโรปุริสธรรม รติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ พุทโธเมนาโถ
โธเมนาโถ
พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า
พระเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า
ธัมโมเมนาโถ
ธัมโมเมนาโถ
พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า
พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า
สังโฆเมนาโถ
สังโฆเมนาโถ
พระอริยสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า
พระอริยสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า
สาธุ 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 ด้วยการกล่าวสัจวาจา
ด้วยการกล่าวสัจวาจา
จากใจจริงนี้
จากใจจริงนี้
ขอความสุข
ขอความสุข
ความสวัสด
ความสวัสดี
ี ความเป็นมหามงคล
ความเป็นมหามงคล
จงโปรดมี
จงโปรด
แก่ข้าพเจ้า ในที่สุขในที่ทุกสถาน
ในที่ทุกสถาน
ในการทุกเมื่อเถิด
ในการทุกเมื่อเถิด
สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากา เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพ วินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสัง อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันภควโตสาวกสังโฆยติ จิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทางจัต นิปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภควโต โคอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ โอ้ชื่นใจมาก อ้าวถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันฮะ
ศรีลังกากับที่อาจารย์โยงกับสุโขทัยอันไหนเกิดก่อนกัน
ลังกาก่อนดิ
อ๋ออย่างนี้เราต้องเริ่มจากลังกาแล้วก็มาที่สุโขทัยโอเค
ลังกา ใช่ เราต้องไปลังกาก่อน
อ๋อไปลังกาก่อน
เราหายไปนานไหมอาจารย์
ฮะ
หายนานไหมช่วงช่วงระหว่างมาสุโขทัย
ของเราไม่หายเลย
อ๋อไม่หายเลย
สมณะสมณะ
อ่า
ที่เราไปเอาลังกา
เอามาจากลังกาเราไม่หายเลยครับเราต่อเนื่องเลย
เอาไป สถาน
ศาสนสถานก็มา
อ๋อ ลังกา
เรามาจากลังกา
อ๋อ
ไปเสื้อไป
อ๋อ
พระรามคำแหงก็เป็นนิมนต์พระจากนครศรีธรรมราชที่ท่านมาจากลังกา
อ่าอ่า
มาเป็นระลอกที่หนึ่ง
อ๋อ
ระลอกที่สองพระสุมาณเถระไปเมืองพันเพราะธรรมะ
อืม
เพราะพระ ทุมพรนะท่านบวชมาจากลังการะลอกที่สอง
อืม อ๋อเข้าใจแล้ว
พอระลอกที่สามไปไปลังกาจริงๆเลยไปเอาพระลังกามา
อ่า อ๋อ
แล้วในระลอกพระสุมาณเถระนั้นนะพระศรีสัทธาราชจุฬามณีซึ่งเป็นเจ้านายเมืองสุโขทัยไปอยู่ลังกาสิบปี
อืม อืม
แล้วก็เอาศาสนาวงศ์บริสุทธิ์เนี่ยกลับมาสู่ประเทศ
อ๋อ อ๋อถึงว่าเราจะจะเป็นต้องไปศรีลังกาก็เพราะงี้อ่า
สุโขทัย จำเป็นเพราะว่าต้นรากศาสนาพุทธ
ต้นรากต้นรากเรา
ที่เรานับถือทุกวันนี้เถรวา
นิกาย